แพนด้า แพนด้านะคะแพนด้าเนี่ยเขา แพนด้าไม่เคยห่าง แพนด้าจะอยู่กับตัวเองตลอดค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่จุดไหนแพนด้าจะนั่งอยู่ใกล้ๆ ไม่เคยห่างเลยค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะมีแม้แต่จิ้งจกผ่านมาเนี่ยแพนด้าจัดการหมด <laughs> แพนด้าคอยดูแลความปลอดภัยให้ เรียกง่ายๆว่ามีตำรวจส่วนตัว <laughs> เนี่ยค่ะ ผลดีของการมีน้องหมานะคะเขารักเรานะ <laughs> กาแฟค่ะ <laughs> ทานด้วยกันไหมคะกาแฟ แพนด้าไม่ใช่หมาของเราค่ะ เราเอาเขามาเลี้ยงเขาเกือบตายแล้วแหละ <laughs> ก็เอาเขามาเลี้ยงนะแพนด้านะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะคะ <laughs> มาคุยกันต่อ <laughs> ช่วงเนี้ยจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็เนาะประเด็นทั้งหลายทั้งมวลเราก็มานั่งคุยกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราไปไหนเราก็ไปไม่ได้ฉะนั้นเราก็นั่งคุยกันอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ <laughs> ทีนี้วันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังอะนะคะว่าพัฒนาการที่เราเรียกง่ายว่า จากที่เราไปเรียนเราไม่เข้าใจทั้งครูและก็เพื่อนๆนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะถ้าว่าไปแล้ว คือช่วงแรกๆอะค่ะ มันเป็นการจะพูดว่ามันตื่นเต้นจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> มันฟังสำเนียงเขาไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ แล้วก็พอช่วงเวลามันผ่านไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะบอกว่าการฟังมันดีขึ้น เราเข้าใจมากขึ้นนะคะเขาเรียกว่ามันคุ้นกับสำเนียงเขาค่ะ มันคุ้นกับสำเนียงเขาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้น มันก็เลยยิ่งมีความสุขมากขึ้น <laughs> ทีนี้คือช่วงก่อนๆหน้านั้นเนี่ยก็จะเล่าให้คุณเคนฟังตลอดเนาะว่าเออเราไปโรงเรียนเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยคืบหน้าในเรื่องการพัฒนาในเรื่องภาษาอะไรอย่างนี้ คุณเคนแกก็จะแนะนำตลอดค่ะ คุณเคนเนี่ยแกพูดอยู่แค่คำเดียว You have to listen, listen and listen เขาจะพูดอยู่แค่นี้แหละ เออ เราก็เออเออเออเข้าใจเนาะเวลาที่แกพูดอะคือนะแกพยายามบอกตลอดว่าให้ฟัง พยายามฟัง คือเวลาที่เราคุยกับคุณเคนเนี่ยมันเหมือนกับมันสะท้อนมาหาตัวเราเองอะค่ะ Use your ear more than your eye.
<laughs> Use your ear more than your eye <laughs> แล้วก็มานึกถึงตัวเราเองว่า เออ เราทำเช่นนั้นไหม เราทำอย่างที่คุณเคนพูดไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็ตอบตัวเองได้เลยค่ะ <laughs> No <laughs> เราไม่ได้ทำแบบนั้นเลย <laughs> คือเราไม่ทำแบบนั้นหรอกเราละเวลาที่เราจะคุยกันนะเนาะเราก็คือตัวเองเป็นคนที่ชอบมองภาพรวม <laughs> ฉะนั้นเนี่ย แกบอกว่าเราอ่ะต้องพยายามที่จะ concentrate เวลาที่เราจะทำอะไร อย่างเช่นคุณจะคุยกับเขาถ้าคุณยังคุยยังไม่เข้าใจ ยังฟังเสียงเขาไม่เข้าใจอ่ะก็พยายามฟังเยอะๆ ฟังบ่อยๆ ฟังเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แกนั่นคือสิ่งที่แกบอกนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเออเนาะมันเป็นความจริงค่ะ มันเป็นความจริงมากๆเลย แกพูดถูกต้องหมดเลยที่แกบอกว่าเออให้ use your ear more than your eye and ให้ฟังเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น พอเรามาปรับตัวเองอะค่ะ มันเห็นผลจริง ๆนะคะ มันเห็นผล คือเราพยายามทำความเข้าใจเนาะทำความเข้าใจว่า เออ อย่างเช่นคนอินเดียเขาก็จะพูดเร็ว แล้วก็พูดในสำเนียงของเขาอะนะคะ เราตอนแรกๆก็ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องจริง ๆ แต่พอเราตั้งใจฟังอะค่ะ มันเป็นความจริงนะคะ มหัศจรรย์มาก คือเราตั้งใจฟังแล้วเรารู้เลยอะเออ อย่างเช่นเราฟังเพื่อนเรานะ คนอินเดียพูดแบบนี้ พอเราหันมาหาคนเวียดนาม เออ เราก็จะฟังเขารู้เรื่อง เออ จริง ๆ แล้วมันคนละแบบกันเลยนะ มันฉีกกันไปเลย <laughs> ถ้าว่าไปแล้วเนี่ย มันฉีกจริง ๆ มันฉีกเรื่อง accent กับเรื่องอะไรอ่ะ คือที่บอกอะค่ะว่ามันมีภาษาแม่อยู่อะค่ะ ฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเราแบบว่าคิดว่าเฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้ เราก็จะไม่ฟัง แต่ว่าเพราะเราคิดว่าเออเฮ้ยเราต้องฟังเขาเนาะเออ ใช้หูมากกว่าตา <laughs> ตอนเนี้ยต้องใช้หูมากกว่าตาในการเรียนรู้ภาษา มันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราก็จริงนะคะ แต่ว่าเราก็พัฒนาได้ <laughs> เนาะเราก็พัฒนาได้เราก็คิดแค่นี้ค่ะ เราต้องทำได้อะไรอย่างนี้แล้วช่วงหลังๆ เรามีความรู้สึกว่าเออเราฟังแล้วเราเข้าใจอะเราเข้าใจแล้วเราก็มีความสุข มีความสุขที่จะเรียนรู้กับมันนะเนาะ เออ ทีนี้เวลาที่เราไปเรียนหนังสือเนี่ยนะคะ เราก็จะมีเนาะมี เรียกง่ายว่าคือที่โรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีเพื่อนๆใหม่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเลเวลไหนก็แล้วแต่ มันก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย มันก็มีน้องคนไทยที่มาเรียนนะคะ มาเรียนแต่เขาอยู่ในระดับหนึ่งอยู่คนละห้องกัน แต่พอเรารู้จักกันแล้วเนี่ยเราก็เนาะเราก็สนิทสนมกันแล้วก็เราก็ช่วยเหลือกันอะไรกัน วันหนึ่งเราก็เลิกเรียนนะคะเลิกเรียนแล้วก็เราเออเดี๋ยวเราช้อปปิ้งกันที่ห้างเวสต์ฟิลด์นะคะเวสต์ฟิลด์ในเฮิร์สวิลล์นะคะ <laughs> ห้างเวสต์ฟิลด์ค่ะเออเพราะว่าคือโรงเรียนเนี่ยติดกันนะคะอยู่ติดกันเลยกับห้างฉะนั้นเราก็ เออก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวเราเดินช้อปปิ้งกันแป๊บหนึ่งเนาะดูนั่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยกลับบ้าน ทีนี้ช่วงระหว่างการเดินนะคะช่วงระหว่างการเดินไปห้างเนี่ย เราจะต้องเดินผ่านสถานีรถไฟอะค่ะทีนี้พอเราเดินลงบันไดเลื่อนนะคะเราก็จะมองเห็นถนนนะคะคือพอลงปุ๊บมันก็จะเห็นถนนข้ามจากถนนมันก็เป็นห้างเวสต์ฟิลด์ เราสองคนเราก็เดินลงบันไดเลื่อนมา ช่วงตรงจุดนั้นพอดีที่ว่ามันมีการข้ามทางม้าลายพอดีอะค่ะไอสัญญาณไฟจราจรเนี่ยนะคะสัญญาณไฟข้ามถนนนะคะ มันต๊อกต๊อกพอดีต๊อกต๊อกให้คนข้ามพอดี <laughs> ฉะนั้นพอเราลงถนนปุ๊บ คนก็กำลังเดินผ่านมาเดินเข้ามาเพื่อที่จะ มาสถานีรถไฟนะคะเพื่อที่จะซื้อตั๋วหรือว่าไปนั่งรถบัสอะไรก็แล้วแต่เพราะรถบัสเนี่ยมันจะอยู่อีกฟากอยู่ฟากที่เราเดินมาจาก โรงเรียนนะคะ ช่วงระหว่างการเดินนะคะช่วงที่คนแบบกำลังมาเลยเออตัวเองกับน้องน้องคนไทยเนี่ยก็จะเดินข้ามไปฟากโน้นเพราะว่าเหมือนกับประมาณว่าพอไฟมันต๊อกต๊อกต๊อกเราก็ต้องรีบเดินนะคะรีบเดินเขาก็เดินมาเราก็เดินไปอะไรอย่างนี้ ช่วงระหว่างการเดินจะเดินเข้าไปที่ทางอะค่ะมันก็มีคุณป้าคุณยายดีกว่าคุณยายคนหนึ่งอะคือเขาแก่มากแล้วว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก70กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออคือแกเป็นลมอะค่ะแกเป็นลมแล้วคือเป็นลักษณะเหมือนไม้วางอย่างเงี้ยค่ะไม้วางอย่างนี้แล้วก็ล้มพลับอย่างนี้เลยอะเออเป็นอย่างนั้นเลยอะคือล้มตึงลงมาเลยแกสะพายกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าแกก็หล่นลงอะไรอย่างเงี้ยแกถือของมาด้วยของเขื่องแกก็ร่วงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ตัวเองเนี่ยด้วยสัญชาตญาณค่ะสัญชาตญาณจริงๆเลยนะคะในการที่เออเราเห็นคน เป็นลมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราจะช่วยเขาเราจะช่วยเขาแต่เผอิญที่ว่า ตอนนั้นน่ะคือตัวเองเนี่ยเป็นคนติดยาดม <laughs> เป็นคนที่ติดยาดมอะค่ะไม่ก็เรียกยาดมบอกยาหมองน้ำอะค่ะตัวเองจะติดมากเออติดเป็นคนติดยาหมองน้ำเออคือเรียกง่ายว่าถือตลอดถือตลอดเหมือนคนดมยาไหม <laughs> เป็นแบบนั้นจริงๆเออคือจะถือไว้ตลอดเลยอะไรอย่างนี้แบบเออดมทีก็ชื่นใจเนาะอะไรประมาณแบบนั้นเหมือนอุปทานถ้าว่าไปแล้ว <laughs> เออนั่นแหละอย่างบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกเพลียๆล้าๆเงี้ยพอเราดมเสร็จแล้วนั่งแล้วเรารู้สึกชื่นใจเออเราก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆไม่ได้คิดจริงๆค่ะ เรียกง่ายว่าตัวเองกับน้องคนไทยนะคะก็ มันเป็นอารมณ์เดียวกันมั้งคิดว่านะก็จะช่วยเขาเราอ่ะเราก็คิดว่าเออเนาะ เราเอายาดมให้เขาดมอ่ะเขาน่าจะดีขึ้นเออตัวเองก็เอายาดมอ่ะนะคะเอายาดมของตัวเองนั่นแหละค่ะเออเราก็เอามาแฝงแขว่งข้างหน้าอะไรอย่างนี้คือไอสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะคะแค่คิดจะช่วยอย่างเดียวแค่คิดจะช่วยอย่างเดียวแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเออคือ ช่วงที่เราเดินมาเนี่ยมันเป็นช่วงฝูงชนพอดีอะค่ะมันกลุ่มคนเยอะๆพอดีเลย ฉะนั้น คนเขาก็มองกันอะเขาก็มองแต่ว่าทุกคนไม่ทำอะไรเลยค่ะไม่ทำอะไรเลยทีนี้มันก็มีผู้หญิงคนนึงอะค่ะเขาเดินเดินเข้ามาเขาก็บอกว่า no no you don't do that เขาก็ถามว่าเราอะเอายาอะไรให้คุณยายดมเออเราก็บอกว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นอันตรายนะฉันก็ดมได้อะไรเงี้ยเราก็เลยมาแฝงสำหรับตัวเราเองแบบเนี้ยเออให้เขาเห็นว่าเออมันไม่ได้มีอันตรายมันก็จะมีผู้ชายค่ะเขาเดินมาตัวใหญ่มากเขาก็เดินมาเสร็จเขาก็อุ้มคุณยายอะค่ะอุ้มคุณยายช้อนคุณยายทั้งตัวเนี้ยแล้วก็ไปวางไว้ที่ที่นั่งเออไปวางไว้ที่ที่นั่ง แล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นนะคะคนที่พูดกับเราเนี่ยเขาก็เก็บข้าวของของคุณยายเนี่ยไปแต่ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นห่วงคุณยายค่ะเราคิดว่ามันเป็นแก๊งหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้เออเราไม่แน่ใจเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นเราไม่ไปไหนเรายืนอยู่ตรงนั้นเลยเออสองคนกับน้องคนไทยเรายืนอยู่ตรงนั้นยืนเฝ้าเรียกแง่ยืนเฝ้าคุณยายแต่ขณะนั้นเนี่ยคือคุณยายก็รู้สึกตัวแล้วแหละเออรู้สึกตัวแต่ว่าคุณยายเหมือนยังเหมือนยังมึนๆอยู่สักแป๊บเดียวค่ะประมาณ5 นาทีมีรถ ambulance มา รถ ambulance มาแล้วก็เอาแกไป น่าจะไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออทีนี้ วันนั้นนะคะกลับไปบ้านก็เล่าคุณเคนฟังเล่าคุณเคนฟัง <laughs> คือตัวเองเนี่ยเหมือนมีแกเป็นผู้ปกครองจริงๆนะคะไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่นะเล่าแกฟังเป็นรายวันคือทุกวันเนี่ยเวลานั่งทานข้าวเนาะก็จะคุยกันแกก็จะถามทุกวันแหละค่ะวันนี้อยู่ทำอะไรบ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยแกเราก็จะมีหน้าที่เล่าให้แกฟังอะไรอย่างเงี้ยเออเรียกง่ายก็เหมือนเราได้ฝึกภาษาที่เราไปร่ำไปเรียนมาด้วยเออแกก็จะนั่งฟังเราเป็นผู้ฟังที่ดีนะถ้าว่าไปแล้วไม่เคย complain อะไรเราเลยว่าเอออยู่พูดผิดพูดถูกไม่เคยค่ะไม่เคยเออถ้าจะว่าไปแล้วก็เหมือนให้กำลังใจเราเนาะแต่ว่ามันเป็นการให้กำลังใจที่ผิดเหมือนกันนะบางครั้งเพราะว่าแกไม่เคย complain เราเลยอะเออจะถูกจะผิดเออปล่อยให้พูดแต่ถ้ามันนึกอีกทางเออมันก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเออเนาะไม่ได้มาบล็อกความคิดของเราอะค่ะว่าเออเราอยากพูดอะไรเราก็พูดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ก็เลยเล่าให้แกฟังอะค่ะว่าเออวันนี้ฉันเจอแบบนี้แบบนี้นะเออเออแล้วแกก็เลยบอกว่าคราวหน้านะถ้าอยู่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เห็นคนเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าไปแตะต้องตัวเขาเด็ดขาดเออเราก็บอกเอ้าทำไมอะเออก็อยากจะช่วยเขาอะไรอย่างนี้แกบอกไม่ได้แกบอกไม่ได้ไม่ได้แกบอกว่าถ้าอยู่อยากจะช่วยเขาอะอยู่อะโทรไปที่ triple O triple O ก็คือเลข0 3ตัวค่ะกด0 0 0 3ตัวแล้วเขาก็จะถามว่า อะไรอ่ะ you อยากจะให้เราช่วยอะไรจะเป็นอะไรเรื่องอะไรอ่ะเรื่องไฟหรือเรื่องโรงพยาบาลหรืออะไรเรื่องตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณแบบนั้นคือเขาจะถามเราก่อนพอเขาถามเราเสร็จก็เหมือนประมาณว่าส่งเรื่องไปตามตรงจุดนั้นอะไรอย่างนี้ เออนั่นคือสิ่งที่แกบอกว่าห้ามเด็ดขาด ถ้าอยากช่วยใครอ่ะ you มีเจตนาดี แกบอกว่าแกรู้ แต่ว่าอย่าไปช่วยแบบนั้น เออ แล้วมันจะผลมันจะเข้าตัวเรา แกบอกว่าถ้าเกิดเขาไปดมยาหมองน้ำของ you ขึ้นมาแล้วเขาเป็นอะไรเงี้ย เออ you go to jail เขาบอก <laughs> เราก็เอาจริงดิ เออ เราเจตนาดีนะ เราไม่ได้คิดร้ายเขาบอกว่าไม่ใช่สาระ แกบอกไม่ใช่สาระเลยเขาบอกว่าที่นี่ไม่ได้เหมือนเมืองไทย ฉะนั้นก็ให้เราระวังตัวเองด้วยจะช่วยใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ดูแลตัวเองด้วย แกบอก เออ เราก็เลยมีความรู้สึกเออจริงเนาะคราวหน้าเราต้องปรับตัวเองใหม่ <laughs> รุ่งเช้าก็เลยคุยกับน้องเขาค่ะ ว่าเออเฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ต่อไปถ้าเราเห็นแบบเมื่อวานอะเออเนาะเราสองคนอะ วิธีการช่วยที่ถูกต้องคือเราต้องโทรหา triple O <laughs> ไม่ช่วยแบบนั้นแล้วเออเราไม่ช่วยแบบนั้นแล้ว น้องเขาบอกอ้าวเหรอทำไมอ่ะก็เลยเล่าให้เขาฟังอะค่ะว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะเออแฟนพี่อ่ะเออคุณเคนเนี่ยเขาบอกว่าการจะช่วยใครก็ตาม เราต้องช่วยให้ถูกวิธี ให้เขารอดแล้วเราก็ปลอดภัย <laughs> ไม่ใช่ให้เขารอดแล้วเราแย่อะไรอย่างนี้ แกบอกเออเราอ๋อโอเค โอเคโอเค เออน้องโอเคโอเคเออเข้าใจเข้าใจเขาบอกว่าแฟนเขาไม่เห็นบอกเลยเขาบอกเออแฟนน้องไม่บอกไม่เป็นไรเนี่ยพี่เจนบอกเลยตอนนี้แหละ <laughs> ได้รู้ไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ มันเป็นเรื่องปกตินะคะที่เราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกฎใหม่ๆ ระเบียบใหม่ๆที่เราไม่รู้อะเนาะเพราะว่าเราไปอยู่ในบ้านในเมืองเขาบางสิ่งบางอย่าง เราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยเออแต่ว่าถ้าเรารู้แล้วเรายังไปทำนั่นมันก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าเรารู้แล้วเราก็ต้องดูแลตัวเราเอง <laughs> นะมันก็เป็นอะไรที่แบบเออมันทำให้เราเกิดการเรียนรู้วิธีการที่จะ protect ตัวเราเองด้วย แล้วก็สามารถที่จะดูแลคนรอบข้างในกรณีที่เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรประมาณแบบนี้นะคะเออ <laughs> อันนี้ค่ะที่จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แพนด้าหลับแล้วค่ะ